แต่ถ้าหากว่าถ้าพูดถึง รูปนามสภาวะมันไม่มีหญิงไม่มีชาย แต่ถ้ามีหญิงมีชายมันไม่ใช่ตัวสภาวะตรงนั้นนะฮะ
ก็เป็นหญิง
<laughs> มันมีตามหลักอภิธรรมเหมือนกันอิทธิภาวะนะภาวะโดยความเป็นหญิงปุริสภาวะภาวะโดยความเป็นชาย อันนี้หลักอภิธรรมนะแต่โดยสภาวะที่เป็นรูปเป็นนามแล้วมันไม่มีหญิงไม่มีชาย <laughs> ตัวสภาวะปรมัตถ์นะมันไม่มีเป็นหญิงเป็นชายหรอก นะหญิงชายมันเป็นคล้ายๆกับเป็นตัวที่เราเรียกชื่อขึ้นมาสมมติขึ้นมาบัญญัติขึ้นมาอะไรเท่านั้นนะแต่ตัวสภาวะปรมัตถ์แล้วอ่ะมันไม่มีชื่อแบบนี้หรอก นะ โยมสุเคยเห็นไหมเอาอย่างความรู้สึกตัวในรูปที่นั่ง กับรู้สึกตัวว่าเราเป็นผู้หญิง
กับรู้สึกตัวไม่เหมือนสิคะ
เหมือนไหม ต่างกันยังไงอ่ะ
เดี๋ยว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 พระอาจารย์ถามใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ความรู้สึกตัวว่า
อ่าฮะ
รูปนั่ง
รูปนั่งค่ะ
กับรู้สึกตัวว่าเป็นเราเป็นหญิงนั่ง
ผู้หญิง เราเป็นหญิงนั่ง ไม่เคยคิดอย่างนั้นนะคะ
ไม่มันมีความต่างกันไหม
เรา มีความต่างกันไหมถ้าเป็นความรู้สึกมันก็ไม่มีความต่างแต่ถ้าเราคิดก็อาจจะต่าง ถ้าเราคิดเราก็
แต่ว่าถ้าหากว่ารู้สึกตัวเป็นรูปนั่งมันไม่มีหญิงไม่มีชายหรอกเนี่ยลักษณะอย่างนี้แหละ
ไม่มีความไม่มีหญิงไม่มีชายใช่ ใช่
มันไม่มีอันนี้เราคือหญิงนะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
อันนี้คือชายนะมันไม่มีสภาวะเหมือนกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทั้งผู้หญิงผู้ชายมันมีสภาวะอย่างเงี้ยเหมือนกัน มันไม่มีหญิงไม่มีชายถ้ารู้เป็นรูปเป็นนาม ใช่ไหมแม้แต่ความเพียรสติสัมปชัญญะของกันเป็นปรมัตถ์ไม่มีหญิงไม่มีชาย นะ รูปเป็นนามก็เหมือนกันมันไม่มีหญิงไม่มีชาย ดังนั้นจะเป็นหญิงเป็นชายมันก็สามารถที่จะบรรลุมรรคผลได้พูดง่ายๆจบแล้ว
จบแล้วก็ลาแล้ว
<laughs>
เออเอาได้ต่อ <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้กลับไปรอบแล้ว
ใช่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็นานๆมาคุยกันทีก็คุยกันต่อไป
เออ เออได้ก็เข้าใจบางทีเออ เข้าใจ อะไรมากขึ้น
ตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวก็
อ๋อ
มาคุยกันใหม่โทรมาคุยก็ได้นะ
ครับโอ้นี่เย็นแล้วมันจะมืดแล้ว
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสมาได้มาอีกก็จะได้ไปน้ำพุร้อนนะ
นะกันนะภาวนา
อืมค่ะ
ท่านต้องกราบลาอีกทีไหม
ค่ะ
เอาไม่ต้องแล้วพอแล้วนะ
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
กราบบ่อยๆประเดี๋ยวบุญได้เยอะ
สาธุ
นมัสการลาครับอาจารย์นมัสการลา
โยมเคยเห็นไหมว่าบุญนะมันเกิดตรงนี้ ก็เรียกว่า บุญสำเร็จด้วยการอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างนี้
เดี๋ยวทำไม อ่อนน้อมถ่อมตน
เกิดจากบุญในบุญกิริยาวัตถุ10อะ
ใช่
อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นบุญอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เห็นไหมที่อาตมาบอกว่าเดี๋ยวมันจะได้บุญมากอ่ะ
จ้ะ
เพราะ
อ๋อน้อยลองไปกราบอีกรอบหนึ่งก็ได้บุญอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่เป็นไรแล้วแต่
ถ้างั้นหนู งั้น <laughs> รับเลย
ผมเอาแค่นี้พอ
อ่านได้อ่านก็ไม่เป็นไร
ข่าวไม่ดี เออ
อันนี้พอแล้ว
เออครับครับสาธุ
ก็สาธุที่มาคุยกัน
สาธุสาธุสาธุ
ได้
วันนี้หนูก็ได้บุญแล้วได้มาฟังพระอาจารย์
อันนี้อีกอย่างนะได้ฟังธรรมเขาเรียกว่าธรรมสวนะ
เนี่ยนั่นก็เป็นบุญอันหนึ่ง ใช่ฟังธรรมสวนะ
เอามา
อาตมาก็ได้บุญอีกอย่างนะธรรมเทศนาใหม่
ธรรมเทศนามา
บุญได้เกิดจากการแสดงธรรม
ครับ
โยมได้บุญจากการฟังธรรม
มาฟัง
เห็นไหมในบุญกิริยาวัตถุ10อ่ะ
ค่ะ
และข้อสำคัญอยู่ที่ไหนทิฏฐุชุกรรม
ที่ถูกชุดกรรม
ความเห็นให้ถูกตรงอ่ะ
อ๋อโอเค
เนี่ย กรรมสกตาสัมมาทิฏฐิอะไร
โอเคโอเค
เห็นเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกฎแห่งกรรม
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เรื่องสติปัญญาอะไรพวกนี้แหละเนี่ยอยู่ที่ตรงนั้นเขาเรียกทิฏฐุชุกรรมทำความเห็นให้ถูกตรง
ค่ะ
นะ
งั้นถามนิดเดียวให้ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยผมเห็นได้แต่ว่าเรื่
นั่นแหละ ต้องมี
องกรรมเนี่ยมันไม่มีอะไรพิสูจน์เป็นวิทยาศาสตร์
ทิฏฐุชุกรรมคือตรงนี้เป็นตัวปัญญาที่เห็นเรื่องบุญเรื่องบาป
อืม
มันถึงจะรู้ว่าไอ้ตรงนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาป นะแล้วก็ถึงจะมาเชื่อศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาตรงนี้ เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
อืม
ยังงงอ่ะ
งงหมายความว่าใน ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำกรรมดีก็ได้ดีทำกรรมชั่วได้กรรมชั่วอันเนี้ยเห็นเชื่อ
ก็นั่นแหละเรื่อง
แต่ในสิ่งที่แบบเหรอ
ก็อย่างเอาเรื่องบุญเรื่องบาปที่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมคนนี้ความหมายอย่างเดียวกัน เรื่องว่าเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมคือเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเนี่ยแค่นี้แหละ
เรื่องบาปใช่ อันนี้บุญบาป
อือฮึ
อันนั้นเดี๋ยวคราวหน้า
อยู่แค่นี้นะ
เราตบไว้ตรง EP แรกนี่ก่อนเดี๋ยว
ใช่
EP 2ต่อ <laughs> เดี๋ยวไม่มีเรื่อง เอาไว้ EP 2 3
อ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะยาวนะเนี่ย
ใช่มันต้องเข้าใจไปค่อยๆไปค่อยไป
ใช่ถ้าพระอาจารย์ค่อยๆอธิบายนะบางทีผมยังติดค้างด้วยความไม่เชื่อด้วยอธิบายวิทยาศาสตร์ไม่ได้พอเราติดเนี่ยเราก็จะตั้งกำแพงละ
เนี่ย ค่อยๆ
ว่า ไม่เอาไม่เอาคนโน้นก็ไม่เอาคนนี้ก็ไม่เอา
เอาตรงนั้นต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างจริงๆอ่ะพุทธศาสตร์นะมาก่อน
พุทธศาสตร์มาก่อน
วิทยาศาสตร์นี่มาทีหลัง
อืม
ใช่ไหม
อ๋อ
วิทยาศาสตร์นี่เพิ่งค้นพบอีกไม่กี่ปีเองพุทธเจ้ามา 2,500 กว่าปีมาแล้วตรัสรู้มา
แต่ตอนหลังๆได้ยินนะเขาพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ใช้ไอ้คลื่นสมองเอาเนี่ยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็
อ่า
แต่บางอย่างเรื่อง
แต่ลองไปเรียนรู้เรื่องหมอชีวโกมารภัจจ์
อืม
ตอนนั้นน่ะไม่มียาสลบแบบปัจจุบันนี้ด้วยนะผ่าตัดสมองเลยนะ
อืม อืม อืม
ลองไปเรียนรู้เหอะ
ต้องไปเรียนรู้
ผ่าตัด
ในคลิป
เศรษฐีอ่ะ
มี
แล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันต้องมัดแกไว้ตรงนี้นะ
ให้ฟัง
แต่จริงๆแค่7 วันนะเพราะเผื่อว่าถ้าบอกแค่7 วันเนี่ยเดี๋ยวว่า7 วันแล้วไม่ปล่อยฉันสักทีอ่ะ นี่จะบอกเป็น2-3 อาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วพอ7 วันเนี่ยมันแก้ได้แล้วมันหายแล้วผ่าตัดสมองไม่มียาชาไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มียาชาไม่มียาสลบ
แล้วก็หายคนเป็นโรคสมองเป็นโรคอะไรต่างๆอย่างเงี้ย ทั้ง ทั้งเศรษฐีเศรษฐินีอะไรเนี่ย แล้วก็บอกว่าถ้ารักษาไม่หายไม่เอาตังค์ลองนะ แล้วรักษาหายแล้วก็จะเอาตังค์แล้วก็เพื่อจะเดินทางกลับเมือง
การแพทย์สมัยก่อน 2,500 ปีนั้นก็มีการผ่าตัดสมองกันมาแล้ว
มีมาแล้ว
อืม
แล้วรักษามาแล้ว
รักษามาแล้ว
ลองไปเรียนรู้ประวัติของหมอชีวกสิ
หมอชีวะ
อ๋อ
นะมีมาแล้ว
มีมาแล้ว
แต่วิทยาศาสตร์นะเพิ่งจะมีไม่กี่ปี
ไปฟัง ใช
อ๋
่
มา
อ
ใช่
ที่หลังอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะฮะ
ใช่ ใช่
และเรื่องของจิตใจเรื่องนามธรรมตรงเนี้ยวิทยาศาสตร์บางทีพิสูจน์ไม่ได้หรอก
พิสูจน์ไม่ได้
แต่พระเจ้านะบอกไว้แล้วทางนี้คือความเพียรสติสัมปชัญญะนะเนี่ยสติปัฏฐานนะวิปัสสนานะความรู้สึกตัวแบบนี้นะ วิทยาศาสตร์นี่ไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องเหล่านี้ สติปัญญาก็ไม่รู้ ไม่รู้ตัวสภาวะนะแต่บัญญัตินะรู้อย่างนี้ก็เรียกยังไงยังไงรู้ เหมือนคนทั่วไปเนี่ยรู้หมดแหละ ที่อาตมาพูดไปเนี่ยเขาจำได้เขาก็เอามาพูดอย่างเงี้ยเขารู้แต่รู้แบบเนี้ยมันไม่ใช่รู้ถึงตัวสภาวะเขาเรื่องความรู้สึกตัวความเพียรสติสัมปชัญญะ ต้องไปเห็นแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วจึงรู้ถ้ามีความรู้สึกตัวจะต้องรู้เป็นรูปเป็นนามอย่างเงี้ย ก็ต้องเล่าได้ ไม่ใช่พูดได้แบบที่อาตมาพูดไปแล้วแล้วก็จำไปแล้วก็มาบอกมาพูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ความหมายอันนี้ ต้องไปเรียนรู้กับสภาวะมันความรู้สึกตัวที่รู้เป็นรูปยังไงนามอะไร ใช่ไหมฮะ อย่างโยม สุลองเล่าให้ฟังเอาอย่างตอนเมื่อกี้นั่งข้างบนกับข้างล่างเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่เหมือนแล้วก็นั่งเหมือนกันเนี่ย
อันที่ อ๋อถ้ารูปนั่งอะเหมือนกันแต่ถ้าพูดว่าความรู้สึกว่ามันความแข็ง
อ๋อไอ้ข้างล่างนี่แข็งกว่า
อ่า อ่า แต่ถ้าบอกว่านั่งรูปนั่งก็คือเหมือนกันแต่ความรู้สึกว่าเออข้างล่างนี่มันจะแข็งกว่าเย็นกว่า
เนี่ ยอย่างเงี้ยเขาจะรู้ได้ความต่างกัน
อ่าเข้าใจอ่า ประมาณอันนี้ไม่เหมือนกัน
ข้างบนกับข้างล่างต่างกัน
อ่าฮะจะตรงนี้
แต่ความรู้สึกตัวความเพียรสติสัมปชัญญะก็อย่างเดียวกัน
ก็คือ อ่าใช่
เพียงแต่อารมณ์ที่นั่งข้างบนกับข้างล่างต่างกันเท่านั้นเอง
อ่าอ่า ข้างล่างไม่เหมือนใช่
เนี่ยก็ความรู้สึกอย่างเงี้ยถ้าหากว่าเคยเห็นก็จะพูดได้
อืม
นะแต่ถ้าไม่เห็นมันจะได้แต่สื่อ ที่นำเสนอไปทีนี้ความรู้สึกตัวนะรู้เป็นรูปเป็นนามนะได้แค่นี้แหละ
ค่ะ
แล้วมันบอกไม่ได้บอกให้เล่าความรู้สึกให้ฟังได้อย่างเนี้ยไม่ได้
เราไม่ได้
เพราะมันไม่เคยเห็นมันเล่าไม่ได้
ใช่ค่ะ พระอาจารย์
แต่คนเคยเห็นมันได้
ก็ตอนที่หนูเข้าคอร์สอาจารย์มา7 วันเนี่ยแล้วหนูเห็นตรงนี้ไงฮะ ก็เลยเข้าใจพอเข้าใจแล้วเราออกมาเรามาข้างนอกพอเราอย่างเงี้ยแล้วก็ มาค่อยๆคือมีรู้สร้างความรู้สึกตัวตัวเองเวลาอะไรเงี้ยมีสติให้เยอะขึ้นมันจะเห็นสภาวะนี้มันก็ได้จะเข้าใจเยอะขึ้นไงฮะว่าเออเพราะเคยเข้าคอร์สแล้วมันเห็นแบบชัดเจนอ่ะมันก็เลยเข้าใจตรงนี้ได้ไงแรกๆอาจารย์มา
อ่า อ่าใช่
ให้หนูส่ง หนูก็พูดอะไรไม่ได้เหมือนกันเพราะหนูยังไม่เข้าใจทีเดียวตอนนั้น
อ่า ใช่มันต้องไปเห็นสภาวะความรู้สึกตัวอย่างนั้นแล้วรู้เป็นรูปอะไรนามอะไรตรงนั้นมันจึงจะเข้าใจ
ใช่ใช่ เนี่ย ใช่ มันถึงจะพูดได้ ไม่งั้นพูดไม่ได้
แต่ถ้าหากว่าไม่เคยเห็นมันก็จำได้แต่ที่เขาบอกมา
พูดไม่ได้ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ่าพูดไม่ได้
อาตมาจะเล่าเรื่อง พระมาเล่าให้ฟังตอนนั้นอยู่วัดเขาสนามชัย ท่านบอกว่าเมื่อคืนเนี้ย หมามันเห่าแล้วก็ไปเจอสัตว์ประเภทหนึ่ง พอหมามันเห่ามันก็กลัวแล้วมันก็ม้วนตัวเข้าไปได้ ถามว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงท่านบอกว่ามันมีเกล็ดคล้ายๆเต่า แล้วมันชอบกิน อะไรนะตอนนั้น ฝรั่ง วัดเขาสนามชัยมันก็ไม่มีฝรั่ง แต่พอมารู้อีกทีไอ้ตัวที่มันม้วนได้คือตัวนิ่ม
อื
ท่านบอกว่ามันมีเกล็ดคล้ายเต่าเราก็ไปนึกถึง
ม
มันไม่มีนะไม่ ไอ้ถ้ามีเกล็ดคล้ายเต่าแต่พอไปดูในสารคดีมันมีเกล็ดเหมือนกันแล้วตัวมันก็ยาวแล้วพอเวลามันกลัวอะไรขึ้นมามันก็จะม้วนตัว
ม้วนอืม
ตัวนิ่มอ่ะ
นิ่ม
แล้วมันไม่ชอบกินฝรั่งหรอกมันชอบกินอะไร
อืม อืม
ชอบกินมด
อ๋อ
มันคนละเรื่องกันอย่างนี้แหละฮะ
อืม
นี่จะยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าเนี่ยที่ท่านมาบอกเราก็อย่างหนึ่ง
อืม
นะแล้วถ้าพอเราไปเห็นในสารคดีอย่างนี้ก็เรียกตัวนี้มันอีกอย่างหนึ่ง
อืม
จะอุปมาให้เห็นว่าอันนี้ที่อาตมานำเสนอไปเนี่ยความรู้สึกตัวเรื่องรู้เรื่องรูปเรื่องนามเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าเราฟังแล้วเราไปคิดนึกปรุงแต่งเอามันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่พอไปเห็นสภาวะตัวจริงที่มันรู้สึกตัวรู้เป็นรูปเป็นนามมันก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่รู้โยมชิ้นจะงงหรือเปล่า
ไม่งงครับ
ไม่งงนะ
ถ้าเราไปปฏิบัติจริงๆอ่ะ ก็ไม่ต้องไปนึกคิดว่ามันคือเป็นแบบอะไรใช่ไหมต้องไปปฏิบัติจริงๆถึงจะเห็น
ต้องไปสัมผัสกับตัวสภาวะมันเช่นอย่างทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อน
ต้องไป
อย่างเงี้ยเรามีแล้วเราก็รู้แล้วและอาการท่าทางที่นั่งเนี่ยเราก็มีแล้ว แต่ความเพียรสติสัมปชัญญะมีไหมถ้ามีก็มารู้ รูปที่กำลังนั่งอยู่นี้ได้ แต่ถ้ายังไม่มีก็จะมีแค่ความเพียร กับสตินะมันก็จะมาระลึกรู้อยู่ที่กายที่นั่ง เนี่ยรู้อย่างนี้ก่อน ต่างกับที่เราไม่เคยรู้อะรู้โดยความเป็นเราพูดง่ายๆมันไม่มีสติมารู้อะแล้วก็ถ้าสติเรารู้เนี่ยมันจะจากใจแล้วก็มารู้กายที่กำลังนั่ง นั่งนอนเย็นเดินเนี่ยมันจะออกมารู้แบบนี้ มันไม่ใช่รู้อยู่ที่ใจที่เรานั่งนอนเย็นเดินนะ
อืม
เนี่ยมันจะสติอะมันจะออกมารู้กายที่กำลังนั่ง ใช่ไหมฮะอย่างโยมสุเนี่ยกำลังนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้ามีสติ หรือความรู้สึกตัวก็จะมารู้กายที่กำลังนั่งนั่งท่าไหนนะตรงนี้ เนี่ย
จริงๆก็ไม่
มันก็จะมารู้อาการท่าทาง
ใช่
นะอย่างเงี้ยลักษณะอย่างเงี้ย
ที่อากาศนั่นนะไม่รู้
แล้วมันต่างกับเมื่อกี้ไหม
อ่า
เนี่ยท่านี้ก็อย่างหนึ่ง
อืมใช่
ท่านั่งแบบนี้ก็อย่างแล้วก็ประเดี๋ยวก็ไปอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็มาเรียนรู้เนี่ยอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยรู้แบบเนี้ยรู้แบบเนี้ยเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยคือสติ
ก็เปลี่ยน
แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวก็จะมารู้อาการท่าทางอย่างเงี้ยคืออะไร ก็คือมารู้รูปที่นั่งเนี่ย ก็จะต่างกันเวลามีสติเท่านั้นเองสติก็มาระลึกรู้ในอาการท่าทางเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
แต่ถ้ามีความรู้สึกตัวมีสัมปชัญญะก็จะมารู้เป็นรูปที่นั่ง
อืม
เนี่ยอารมณ์เหมือนกันแต่ความรู้สึกต่างกัน
อืม
อันนี้ก็ให้การบ้านไป อย่างเช่นที่เราสนทนาอยู่เนี่ย ถ้ามันไม่ชัดเนี่ยอาตมาเคยคุยกับโยมแล้วก็โยมมาทำบุญมันไม่ชัด อาตมาก็เอาอะไรของอาจารย์อุรุปัตต์ การปฏิบัติธรรมบ้างหรือว่าสวดมนต์บ้างอะไรเนี่ยก็ใส่เข้าไป หรือสวดมนต์ของอาจารย์สุพจน์อาตมาก็ใส่เข้าไปก็แล้วแต่ แล้วก็สนทนาธรรมเนี่ยมันสามารถ เอาเสียงออกไปแล้วก็ เพิ่มเสียงได้ไปมันอีกโปรแกรมหนึ่งตัดต่อแล้วก็เพิ่มเสียงนะ
อ๋อ
แต่เพิ่มได้ไม่มากถ้ามากมันจะซ่า
อ๋อ
มันก็เพิ่มได้อีกนิดหน่อยนะ
อ๋อ
แต่ตรงที่อาตมาอยู่ตรงเนี้ยมันจะอยู่ใกล้
เพิ่ม
มันอยู่ใกล้
ใกล้ลำโพงใกล้ไมค์
กับ ไมค์แต่ของโยมมันอยู่ไกลที่จะไม่ชัดตรงเนี้ย
อ๋อ
บางทีถ้าเพิ่มมากมันก็จะซ่า มันดังมากแต่มันซ่า มันเพิ่มได้อีกนิดหน่อย นะหมายถึงว่าเราปรับเอาเสียงไปแล้วก็ไปเพิ่มตรงนั้นมันมีโปรแกรมตัดต่อเรื่องเสียง แล้วก็มันต้องโปรแกรมตัดต่อวิดีโออีกมันทำได้หลายรูปแบบนะ แต่ว่าอย่างคุยกันเนี่ยบางทีมันก็พอรู้เรื่องนะขนาดเนี้ยกำลังเนี่ย ประมาณ2 เมตร
รู้เรื่อง
ฟังก็พอเข้าใจอยู่
ครับ
นะ แต่ถ้าหากว่าใส่หูฟังแบบที่โยมให้อาตมามาถ้าใส่ตัวนั้นมันก็จะฟังได้ชัดดีกว่า
ใช้ไหมได้ใช้ไหม
ก็ใช้อยู่อะอาตมาก็เลยเนี่ยเอามาใช้กับเวลา
เสียงดีนะ
เสียงดีแล้วมันสามารถเอามาฟังกับไอ้ตัวที่คุยกันอย่างเนี้ยนะ
จิ๋วแต่แจ๋ว
มันเป็นวิดีโอ MP4
อ่า
จะเสียงอะมัน จะฟังได้ชัดดีกว่าที่ลำโพงในตัวมัน
ใช่ใช่ใช่
ถ้าในลำโพงในตัวนั้นเรียกว่าลำโพงอะไรบลูทูธ
บลูทูธ
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะจะชัดดีกว่า นะ
จิ๋วแต่แจ๋วถูกด้วยไหมเนี่ย100 กว่าบาทเอง
นั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นน่ะจะชัด
โอ้ ผมใช้มาเยอะหลายรุ่นมากเลยมาใส่รุ่นเนี้ยเออ
นั่นแหละตัวนั้นน่ะชัด
เลย
นะเดี๋ยวลองเอามาฟังดิเวลาเปิดที่อาตมาส่งไปให้แล้วแล้วก็ลองเปิดดู
แนะนำเพื่อน เออ
มันจะชัดฝ่าลำโพงในโทรศัพท์มัน
เออใช่
เพราะลำโพงในโทรศัพท์มันเล็ก
ใช่
แต่ถ้าบลูทูธตัวนั้นมันจะใหญ่
มันตัดความเสียงรอบอยู่ในนี้เลยว่าอินเขาเรียก
แล้วมันเสียง
in-ear
นั่นแหละตรงนั้นน่ะลองเอาไปฟังดูเดี๋ยวลองฟังดูได้เลย
อืมเอางั้นถ้าไม่งั้น
แล้วถ้าดีก็ให้โยมสุบ้าง
ลารอบที่สาม <laughs> ลารอบที่สามนะครับ
นั่นสิได้บุญ3 รอบเลยนะตติยัมปีนะ
<laughs> แต่ไม่ได้ เดี๋ยวมีอะไรก็นะคุยกันทางไลน์นะอาจารย์
สาธุให้เป็นปัจจัย ให้พ้นจากทุกข์อย่าได้ผุดได้เกิดเลย
สาธุสาธุสาธุ
สา
สาธุสาธุ
เออ เออ
เนี่ยลองเปลี่ยนอิริยาบถอีกแล้วนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวลองดูอ่ะโยมสูตรนะมันจะเมื่อกี้จากนั่งแล้วไปยืนแล้วเป็นไงมันรูปเดียวกันไหม
มันเรารูปแล้วก็รู้สึกเมื่อยรู้สึกเมื่อย
เว้ยตึงนะ
เนี่ยธรรมชาติเขานั้นเนี่ยถ้าเคยฝึกเอาไว้เขาจะรู้อย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าไม่เคยฝึกก็จะรู้โดยความเป็นเรา แล้วก็ทุกข์ยังไม่ชอบ
อ๋อ ทุกจะไม่ชอบอืม
จะชอบแบบไม่สุขไม่ทุกข์อ่ะจะสุขสบายเพลิดเพลินอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ ครับ อืม